ครับผมวันนี้เป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ในสำหรับสีถ่านนะครับ แล้วก็จะเป็นถ่านนะครับเป็นถ่านที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นถ่านไม้สะค้างนะครับเป็นถ่านไม้สะค้าง ก็จะมาใส่ในเครื่องสีนะครับนี่เป็นเครื่องสีเครื่องบดนะครับ ครับมารอลุ้นรอชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการสีถ่านนะครับเพื่อเตรียมเฮ็ดมือบั้งไฟนะครับ ถ่านที่เขาเผาสุกแล้วเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปล่อยถ่านลงไปนะครับให้ถ่านมันไหลลงนะครับด้านล่าง ครับผมตอนนี้เขากำลังสีถ่านนะครับ เพื่อเตรียมเป็นผสมหมื่อนะครับ ผสมหมื่อเฮ็ดบั้งไฟนะครับ ครับผมหลังจากที่เขาสีถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มาเตรียมตัวเป็นผสมเป็นมือนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังคลุกนะครับโดยน้องวินนะครับโดยอาจารย์วินกำลังเฮ็ดนะครับ จะมาดูขั้นตอนการผสมมือนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ ตอนนี้ก็คลุกน้ำครับคลุกน้ำใส่น้ำขี้เกลือนะครับหรือว่าดินประสิวที่เขาสีไว้แล้วคือกันครับผม ดูนะครับว่าเป็นจังไดนะครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับ เขาสีถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มาเป็น เข้าขั้นตอนการผสมหมื่อนะครับผสมหมื่อเฮ็ดลำตัวบั้งไฟท่อขนาดสองนิ้วนะครับของค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ คลุกอ่าเขาเรียกว่าขี้เกลือนะครับขี้เกลือที่เขาสีหรือเขาปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลุก ใส่น้ำก่อนนะครับเอาน้ำใส่ ผสมนะครับให้มันเข้ากับน้ำที่เขาเตรียมไว้นะครับ มื้อนี้จะบ่ได้ใส่น้ำหวานนะครับจะบ่ได้ใส่เฮฟวี่บอยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเฮฟวี่บอยที่ซื้อมาไว้นั่น ชงกินหมดแล้วครับ <laughs> เลยบ่เหลือผสมมือแล้ว ครับผมนี่แหละครับ ในเมื่อที่นี่เขากับคลุกคลุกนะครับคลุกให้มันเข้ากัน พอคลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เอาถ่านเทใส่ครับถ่านที่เขาเตรียมไว้นะครับ ถ่านก็จะเป็นเนื้อถ่านละเอียดนะครับที่เขาเตรียมไว้แล้วนะครับ นะครับ มาดูคำคำตอนนะครับ ว่าเป็นจังไดครับ หลังจากนั้นก็เทถ่านลงไปเลยนะครับถ่านที่เขา ปั้นไว้ตอน ในคลิปแรกนะครับ เป็นถ่านละเอียดนะครับเป็นละเอียดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับว่าละเอียดแค่ไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวจับให้เบิ่งครับเป็นแบบเป็นผงแป้งเลยนะครับเป็นผงแป้ง ส่วนดินประสิวก็จะประมาณนี้นะครับดินประสิวนะครับ กระทำก็เม็ดเกลือนะครับเท่ากับเม็ดเกลือเลยครับที่เขาปั้นไว้ นี่ครับมาดูขั้นตอนการผสมผสมต่อไปครับ นี่ทำการคลุกคลุกนะครับคลุกให้มันเข้ากันนะครับ คลุกจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ เข้ากันเสร็จแล้วเขาก็จะลองไปจุดดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจังได ตอนนี้ก็คลุกคลุกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมหลังจากที่เขาคลุกเรียบร้อยนะครับเขาก็จะตักใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะมีอ่าพานตะแกรงอีกร่อนอีกเที่ยนึงเพื่อให้มันเข้ากันนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่โม่ผสม ใส่มือผสมนะครับ นี่ครับก็จะตักใส่ตักใส่นะครับ แล้วเบิ่งกับวิธีนะครับการเทสมือนะครับของค่ายซุปเปอร์เหน่งนะครับ
มานอนติมาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย
กล้องนะแกงนะครับ ลงตัว ให้ตักใส่ถังไว้ก่อนนะครับถังที่เขาเตรียมไว้นะครับ ตักใส่ถังที่เตรียมไว้เสร็จแล้วเขาก็มาร่อนร่อนผสมกันให้มันเข้าอีกทีนึง ผสมมือโดยน้องวินนะครับ ลูกศิษย์ค่ายซุปเปอร์เหน่งรุ่นต่อไปนะครับ ค่ายอาจโชคแน่จักหน่อยนะครับ อุญุอัญญะแน่จักหน่อย จะมีอย่างแน่จับยัดยัดเข้าไปฝนมันตกก็เลยบ่มีหมองเก็บนะครับ
พี่เวท
ครับผมเดี๋ยวมารอเบิ้งนะครับว่าจะเป็นได้ไหนครับผม นี่ซ้ายกับเปียกนะครับเดี๋ยวตากซ้ายขึ้นครับฝนตก บ่มีหอดซ้ายอัดบังไฟนะครับก็เดี๋ยวซ้ายมาตากไว้นะครับ
เอเป็นแม่เนี่ย เอเป็นมือ เอเป็นแม่
นะครับที่
อยู่ข้างหลัง ตักใส่อย่างละอันใช่ แล้วก็อีกถังหนึ่งใส่อันนึงวางตัวนั้นไว้ก่อนเลยวางไว้ก่อนเลยเออ นั่นแหละ ร่อนทีนี้เห็นครับเขาจะมาร่อนร่อนอีกแบบนี้นะครับให้มันเข้ากันนะครับ ตวัดตวัดเลยวินตวัดรอบรอบ ครับผมเจนมันเข้ากันอีกรอบนึงนะครับ ก็เจ็ดแบบนี้จนหมดนะครับพอหมดเสร็จแล้วเขาก็มาคลุกกันอีกรอบนึงเป็นอันเสร็จนะครับก็จะได้จุดทดลองว่าเออมือเที่ยวผสมนี่เป็นจังไดเอาแปดบังไฟบังไฟสิขึ้นบ่นะครับ จากเที่ยวร่อนร่อนใส่ ตะกร้าแล้วแล้วนะครับก็จะคลุกคลุกกับเขาอีกรอบนึงนะครับ ตะกร้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตะกร้า
ไอ เรื่องรถคุณรอบที่สองมา
นี่ครับตะกร้าจะเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับเพื่อร่อนให้มันเข้ากันนะครับ ไปจุดลองว่าเป็นจังไดนะครับ
ก็ป้ากัน
จุดได้ จุดไหม จุดไหมจุดไม่ได้ไหม
จุดเลยไม่นี่หรอก เอาหนีไปใส่นี่เร็ว
มาไหมลูกมาแม่ ใกล้ๆก่อนรถแค่บัดนี้
จุดไหมจุดไหม
ผมกำลังจุดอยู่นะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมหลังจากในช่วงกลางวันที่เขาผสมมือไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็มา ดูการอัดนะครับว่าการอัดบั้งไฟสองนิ้วจะเป็นจังไดนะครับ ภาพอาจจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับเพราะว่าบ่มีผู้ใด บ่มีผู้ใดอ่าอัดวิดีโอให้ได้ตั้งกล้องอัดเองที่นะครับ มุมหรือองศาอาจจะบ่ดีเท่าที่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับการอัดบั้งไฟ จะใส่ ลำตัวประมาณหนึ่งกระป๋องกาแฟนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่ดินปืนหรือว่ามือนะครับประมาณนี้นะครับเต็มกระป๋องนะครับ ครับผมหลังจากที่เขาอัดบั้งไฟเต็มนั้นแล้วนะครับก็จะ ต่อไปเป็นขั้นตอนใส่ขี้เถ้านะครับแล้วเตรียมไว้นะครับ หลังจากอัดขี้เถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นไส้แขวนไม้นะ จากที่ใส่ขี้เถ้าเสร็จแล้วก็จะใส่เป็นแขวนไม้นะครับ เป็นไม้ดูนะครับสำหรับค่ายซุปเปอร์เหน่งเขาใส่เป็นไม้ดูนะครับ ครับผมตอนนี้เขาอัดเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่เถือดปิดตูดเรียบร้อยแล้วก็มาดูเอาบั้งไฟจะบอกว่าสิเป็นจังไดนะครับ ครับผมหลังจากที่อัดบั้งไฟเต็มแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะเอาบั้งไฟออกจากบล็อกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสิเป็นจังไดนะครับ ครับผมออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะล่างให้เบื้องแป๊บนึงครับเอาล่างน้ำแป๊บนึงนะครับ ครับผมหลังจากที่เราอัดแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักเบื้องนะครับว่าได้จักกิโลนะครับ ออกจากบล็อกมาเมื่อกี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าได้จักกิโลนะครับ ครับผมบางนี่ก็ได้เจ็ดโลพอดีนะครับ ความยาวเก้าสิบเจ็ดเซนเจ็ดโลนะครับค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งเขานะครับ หัวบล็อกก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ส่วนฝั่งทางนี้เป็นบั้งไฟที่เขาอัดไว้แล้วนะครับ ครับผมส่วนคลิปนี้ก็สีจบขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งเด้อครับว่าจะเป็นทาง Facebook ค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งทางเพจกะเพจ ค่ายบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งแล้วก็ทาง YouTube นะครับในช่องบั้งไฟซุปเปอร์เหน่งนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจในเด้อครับกด subscribe ขอบคุณหลายๆครับผม